พวกเราคือตัวแทนนักเรียนจากสำนักการศึกษากรุงเทพมหานคร เราพร้อมที่จะทำให้เต็มที่เพื่อชัยชนะ
ไปพบกับทีมภาคกลางค่ะ โรงเรียนวัดทุ่งครุพึ่งสายอนุสรณ์สังกัดกรุงเทพมหานคร จังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ
พระเสด็จดับขัน แผ่นดินแผ่นฟ้ามืดดับตะวัน ปางพระเสด็จดับขันนิราศแล้ว สามโลกวิโยคกันแสนโศก โอ้พระทูลกระหม่อมแก้ว ยะเยียบน้ำตาหนาว หนาวเหน็บตระหนกพระธรณี ปฐพีสะทกหาว โอ้ว่าประชาอุระระราว พระเสด็จณแดนใด น้ำตาดอกไม้ร่วง พิลาบร่ำระงมไพร ปานใจจะขาดใจ จะขาดแล้วอยู่รอนรอน โอ้ว่าพระทูลกระหม่อมแก้ว นิราศแล้วจากแท่นบรรจถร ร่มฟ้าประชาชาติราษฎร มหิธรธำรงพระทศธรรม พลังแห่งแผ่นดินเสด็จแล้ว พญาโศกโศกแว่ววิเวกย่ำ ฟ้าจะมืดดินจะหม่นกลระกำ ยะเยียบย่ำร่ำร้าวหนาวน้ำตา
ขอฝันใฝ่ ในฝัน อันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์ รุ่มรมโหมกายใจ ขอ ฝ่าฟัน พ้องไทยด้วยใจทนง จะแน่วแน่แก้ไข ใน สิ่งผิด จะรักชาติจนชีพเป็นผุยผง เกียรติดำรง จะปิดทองหลังองค์พระปฏิมา ไม่ท้อถอย คอยสร้างสิ่งที่ควร ไม่เรรวนภาวะผวังคิดกังขา ไม่ น้อยใจ ในโชคชะตา ไม่เสียดายชีวา สิ้นไป นี่คือปณิธาน ที่ทอดมุ่ง ไม้พดุง ยุติธรรม อันสดใส ยังมั่นใจ รักชาติองอาจรัน โลกมนุษย์ย่อม จะดีกว่านี้แน่ เพราะมีผู้ไม่ยอมแพ้แม้ถูกยาม คงยืนหยัด สู้ไป ไม่ประจัน ยอมมา ก็เพราะความเถิดพ้อง
โน้ตดีนะคะแต่สิ่งที่น่าเสียดายก็คือเพลงนี้มันต้อง impact คนดูเลยนะ เสียงหนูยังเหมือนไม่ค่อยแข็งแรงเท่าที่ควร ขึ้นสูงเนี่ยบางมากอะนะคะแล้วก็ลงต่ำไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องทำคือต้องให้แข็งแรงกว่านี้ใช่ไหมคะครูโรจน์
ใช่ฮะมันมีเคล็ดลับหลาย
ค่ะ
ๆ อย่าง สิ่งที่ดีนั่นก็คือหนูร้องตรงหมดทุกสิ่งทุกอย่าง อันนี้คือความชัดเจนของคนเป็นนักร้องนั่นก็คือต้องร้องตรงโน้ตนะครับเมื่อกี้ผมไม่ได้ฟังพี่ตรงคำว่าถึงนั่นน้องน้องเขาร้องยังไงมัวแต่เขียนเลย
ค่ะ ก็นี่แหละคือ
ตรงนะฮะ
ตรงร้องตรงโน้ตค่ะค่ะ
ตรงนะครับ นะฮะตรงนะครับผมนะฮะ
ตรงที่ยากๆเนี่ยเราครูฟังดูแล้วก็คุณน้องร้องถูกแต่พอถึงตรงที่มันขึ้นสูงมากๆมันบางอะค่ะบางมากเพราะฉะนั้นเพลงนี้มันต้องชัดเจนทั้งหมดเพราะว่าเพลงมันใหญ่มากนะคะแล้วทุ้มต่ำเนี่ยก็ไม่เคลียร์ไงโน้ตตัวต่ำมันก็ไม่ค่อยเคลียร์มันก็บางอีกเหมือนกันว่าเหมือนว่าเสียงต่ำมันก็ไม่ได้ถ้าจะลดคีย์ลงมาบางต่ำมันก็ยิ่งไม่ถึงใหญ่มันก็เลยรู้ว่าเสียงยัง
ฮะ
chest voice ยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าที่ควรค่ะ
ใช่ นะฮะตำแหน่งตัวต่ำเนี่ยนะครับ คนร้องเพลงหนูเข้าใจคำว่า chest voice ไหมครับ ดีมาก ถ้าเข้าใจ chest voice ก็คือก็ดีแล้วแหละ chest voice เสียงสูงเราจะเรียกว่า head voice หนูเข้าใจตรงนี้นะดีมาก ปัญหามันอยู่ที่เสียง chest voice ของหนูมันลงไม่ค่อยได้ดี แต่สิ่งที่มันจะดี มันจะทำให้เพลงนี้ impact แล้วก็แข็งแรงมากขึ้น หนูต้องกลับไปฝึก chest voice มันเหมือนเรากำลังสร้างตึกสูงสูง นั่นแปลว่าเราต้องลงเสาเข็มให้ลึกมากๆฐานของเสียงของเรา ฐานของเสียงเราจะต้องแข็งแรงมากๆเสียงสูงจึงจะแข็งแรงไปด้วยนะครับเมื่อกี้ร้องตรงโน้ตทุกสิ่งทุกอย่างเพียงแต่ว่าพอสูงๆมันจะไปไม่รอดนั่นก็เป็นเพราะว่าตัวฐานของเสียงมันยังเบาไปแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่หนูร้องไม่เพี้ยนอันนี้ถือว่าเป็นกฎข้อที่หนึ่งของคนที่ร้องเพลงต้องร้องไม่เพี้ยนนะต้องร้องไม่เพี้ยนแล้วก็มีความไพเราะของเสียงมีความกังวานของเสียงที่สามารถสะกดคนดูได้เพียงแต่ว่าพอมันท่อนพีคแล้วเนี่ยมันยังออกมาไม่เต็มที่นั่นเป็นเพราะว่าตัว chest voice หรือเสียงต่ำเนี่ยนะมันยังไม่แข็งแรงอันนี้เป็นข้อแนะนำเท่านั้นเองนะถ้ามีโอกาสและมีเวลาแล้วเนี่ยอย่าร้องเพลงอย่างเดียว กลับไปหาใน YouTube ลองหาวิธีการฝึก exercise ด้วยนะลูกนะ exercise มีหลายอันเดี๋ยวนี้หาได้ง่ายๆใน YouTube ครับนะแล้วก็ค้นคำว่าฝึก chest voice ให้แข็งแรงทำอย่างไรคุณครูมีทั่วโลกเลยหนูค้นมาได้เลยอันไหนนะแล้วก็ฝึกอันนั้นนะครับและจะทำให้หนูร้องเพลงได้ดีขึ้นขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวขออีกนิดหนึ่งค่ะ
ขอบคุณค่ะ เชิญค่ะ
ที่ครูชอบคือแก้วเสียง ฟังแล้วครูชอบแก้วเสียงแต่ว่านี่แหละ chest voice หนูยังไม่แข็งแรงมันก็เหมือนกับต้องนะสร้างบ้านนะต้องแข็งแรงตั้งแต่ฐานของมันเพราะฉะนั้น ไปทำให้แข็งแรงนะคะแล้วก็เลือกเพลงให้เหมาะกับเราในการประกวดแต่ละครั้งด้วยเพราะว่าเนี่ยเลือกเพลงความฝันสูงสุดด้วยมันต้องแข็งแรงไงนะคะฝากไปด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เชิญครูพี่โจ้ค่ะ
ก็เนาะก็แต่ก็ถือว่าได้ฟังเพลงความฝันสูงสุดเพลงแรกเลยนะของการประกวดในวันนี้ไม่มีใครเลือกมาเลยนะก็เลยเลือกแต่เลือกเพลงทำให้เราก็ฮึกเหิมฟังแล้วดีพี่ขอพูดในเรื่องของ รักระบำนะครับก็คือว่าเป็นการตีความซึ่งแปลกมาจากอันอื่นนะครับก็คือว่าอันนี้มันตีความเกือบทุกอันมันเป็น dance ซึ่งเป็นไม่สามารถจะบอกว่าต้องมือไม้ยังไงเพราะว่าเขาใช้ทางรำด้วยใช่ไหมครับมีการรำด้วยมีการใช้สมัยใหม่คือเป็นร่วมสมัยเลยอ่ะเป็นการปรับท่ามีอันเดียวก็คือว่าเมื่อตีท่าแล้วนะครับเมื่อเพราะเข้าใจแล้วทุกท่ามันสวยมากโดยเฉพาะท่าจบสวยมากนะครับที่มัน curve ไปอย่างเงี้ย อันหนึ่งที่ไม่เข้าใจก็คือว่าขอสู้ศึกอ่ะ น้องทำไมขอสู้ศึกมันก็ต้องศึกขอสู้ศึกแต่ว่าคุณยกขาขึ้นใช่ป่ะ ถูกป่ะใช่ป่ะนั่งก่อนแล้วก็ยกขาขึ้นอันเนี้ยมันถ้ามันพีขอสู้ศึกขึ้นมาเนี่ยความแรงของท่ามันจะได้เพราะทุกอันเนี่ยคุณแบบจะยอมตายคุณเต็มที่กันหมดเลยอะแต่เวลาขอสู้ศึกกลายเป็นท่าแบบ คือพี่ก็เลยงงอันนี้คือแนะนำไม่ได้ตัดคะแนน นะไม่ได้บอกว่าเพราะว่าอะไรไหมเพราะมิฉะนั้นแล้วกรรมการก็จะสับสนว่าตกลงเอ๊ะเขาจะตีอะไรจะเป็นลายสวยงามหรือจะตีเป็นคำเพราะขอสู้ศึกทุกเมื่อไม่หวั่นไหวนะแล้วมาทุกไม่หวั่นไหวคุณไม่หวั่นไหวไม่มาแต่ว่าขอสู้ศึก
ค่ะ
ยกขึ้นอย่างนี้ก็เลยเอ๊ะมันยังไง เนาะคืออันนี้ไม่ได้ตัดคะแนนไม่ได้อะไรแต่แนะนำว่าเมื่อเราตั้งใจจะตีท่า concept ของมันหัวใจของมันคือทุกอันคือการตีท่าหมด อย่าไปเอาอันนั้นมาใส่อันนี้นี่มาใส่อันนั้น ดีที่เอาลำมาใส่ในนี้อันนี้เห็นด้วย เพราะว่ามันใหม่มันแปลกมันเป็นร่วมสมัยแต่ว่าเมื่อต่างตีท่าแล้วก็ท่าขอสู้ศึกนี้คือภาพท่าคือคำจำอ่ะ ใช่ไหมคือคำจำอันนี้สำคัญโน้ตเพลงแต่ละเพลงก็จะมี signature ของมันจะมีภาพจำคำจำหรือประโยคจำทำนองจำเราต้องทำตรงนี้ให้มันเป็นภาพที่เพราะมันดีหมด นิดเดียวนี่คือข้อแนะนำไม่ได้ข้อตัดคะแนนถ้ามันมีตรงนี้ปุ๊บขอสู้ศึกทุกเมื่อแล้วมันหัวมันจะ peak มันไปรับกับสุดท้ายที่ถือธงใช่ไหมมันมีทั้งแบบสละชีพเพื่อชาติไปจนถึงธงชาติแต่มันอันนี้มันเป็นตอบโจทย์สุดท้ายที่สวยงามมากนะครับแล้วเพื่อจะเติมให้มันได้ร้อยเต็มไม่ใช่เลยหรอกขอพูดสักนิดหนึ่งเนาะจะได้เข้าใจ ถูกต้องกลองเนี่ยจริงๆนะถ้าตีสดได้เนี่ย มันจะสวยมันจะเขาเรียก impact ของความดังของกลองเพราะว่าจริงๆแล้วจังหวะดนตรีมันส่งอยู่แล้วใช่ไหมครับมันไม่ใช่ดนตรีเบาคือมันเป็นจังหวะของกลองเพราะว่าเวลาคุณฟันดาบคุณฟันเป๊ะคุณชกมวยคุณทำเป๊ะแต่ว่ากลองมันเป็น lip sync เขาเรียกใช่ไหม มันเป็นเขาเรียก hand sync หรือ มันไม่ได้เพราะว่าเพลงนี้มันมาแรงแล้วคุณมาขึ้นมาแบบเต็ม max แล้วคุณต้องฟาดให้เต็ม max เข้าใจไหม มันตีอย่างนี้มันก็เลยนิดเดียวมันก็เลยความถ้าตีปังเนี่ยประชาชนจะฮึกเหิมเพราะกลองนี่คือสัญลักษณ์ของการเปิดทุกอย่างการแข่งขันการเปิดห้างเนี่ยเขาใช้กลองกันทั้งนั้นประเทศไทยเราก็ใช้ทุกที่ใช้กลองหมดกลองคือชัยชนะ ใช่ไหมการตีเพื่อชัยชนะอันนี้สำคัญที่แนะนำนะครับแนะนำว่าเสียดายว่าดนตรีมันมาแล้วแต่มันกลองมันไม่ได้เสียงสดเนาะเท่านั้นเองนอกนั้นก็ไม่มีอะไรขอบคุณคุณโรจน์อะไรว่าจะพูดเหมือนกันนะครับดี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 
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณท่านอาจารย์ทั้งสามท่านนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้น้องๆ มีเวลา 5 นาที